หลังจากไทยเปิดตลาดเสรีการค้ากับจีนหรือ เอฟ ที เอ นับแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พืชผลทางการเกษตรของไทยก็ถูกสินค้าจีนตีตลาดมาโดยตลอด ลำไยเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่ถูกข้อตกลง เอฟ ที เอ เปลี่ยนโครงสร้างตลาดจนประสบปัญหาราคาตกต่ำ แม้ว่ามีมาตรการช่วยเหลือจากรัฐบาลมาตลอดก็ตาม
อยากจะให้รัฐบาลหันความสำคัญของพี่น้องเกษตรกร เมื่อก่อนนี้เพิ่นเคยอู้บอกว่าเกษตรกรเป็นกระดูกสันหลังของประเทศนี่เนาะแต่ประเดี๋ยวนี้ผมว่าไม่ใช่กระดูกสันหลังแล้วนะครับ เป็นเป็นเป็นเกษตรกรที่หลังหัก เนี่ยอย่างมาได้สักอย่างนะครับ ก็คือมันจะเป็นอีนะครับนะครับว่าอยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเรื่อง ประกันราคาพืชผลทางการเกษตรทุกตัวที่มันมีอยู่นะครับ
การที่ไปกำหนดมาตรการเนี่ย ปัญหามันอยู่ที่ว่า เกษตรกรไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนร่วมเลยนะในเรื่องของการกำหนดมาตรการหรือข้อเสนอของเกษตรกรมักจะไม่ได้รับการตอบรับ
ปัจจุบันนี้การแก้ไขปัญหาราคาลำไยจึงไม่ใช่เพียงการพยุงราคาภายในประเทศเท่านั้น เพราะการเปิดตลาดเสรีกับจีนกลายเป็นเงื่อนไขหลักที่มองข้ามไม่ได้
นโยบายของภาครัฐเนี่ยก็ควรจะนำเอา คือน่าจะมีการกำหนดนโยบายให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงปัจจัยการผลิตพวกนี้ได้ อย่างน้อยคือต้นทุนต่ำต่ำกว่าเพื่อที่จะแข่งขันกับสินค้าจากต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นหนึ่งในปัจจัยการผลิตนั้นก็คือปุ๋ยยาที่มีราคาแพงมาก อันที่สองก็คือว่าเรื่องของ มาตรการ ขนส่ง ที่มันมีประสิทธิภาพแล้วมีต้นทุนต่ำซึ่งรัฐเองเนี่ยอาจจะต้อง คิดเรื่องการลงทุนพวกนี้นะ ก็อันนี้ก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะขายผลผลิตได้ในราคาที่สูงขึ้น
การปรับตัวของชาวสวนลำไยในขณะนี้ บางส่วนทนภาวะหนี้สินไม่ไหว จึงผันตัวเป็นแรงงานรับจ้างในเขตอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน ขณะที่เกษตรกรผู้ปลูกลำไยบางส่วน
ก็เหลือไว้ตรงกลาง เพราะตรงบนมันก็
หันไปปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ หวังได้ราคาดี แต่ก็ยังคงเสี่ยงเรื่องความผันผวนของราคาเช่นเดียวกับลำไย
ตอนนี้ต้องมาดูว่าเกษตรกรมีปัญหาอะไร คือคือโอเคเราคงไม่สามารถย้อนกลับไปแล้วไปทำให้มีการยกเลิก ข้อตกลงทางการค้าได้เพราะมีการตกลงกันไปแล้วขณะนี้ก็ผลกระทบชัดเจนแล้วแต่ว่าเราจะต้องมีมาตรการที่จะไปบรรเทา ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเกษตรกรเนี่ยซึ่งอันนี้รัฐก็ไม่ได้ดำเนินการเท่าไหร่ดำเนินการเพียงแค่ว่าเอาเงินไป เอางบประมาณเข้าไปสนับสนุนให้ลดพื้นที่การปลูกอย่างเดียวแต่ผมคิดว่าแล้วเกษตรกรจะไปทำอะไรอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ
มาเดียวนะส่วนลำไยของเขาส่วนใหญ่ลูกโลกฟังหมดถูกไม่โคปหลวงนะผมครับจ้างเอาออกครับ ได้เป็นสองปีก็ไม่ได้เป็นปีก็ไม่บางคนยังหันเป็นต่ออยู่ ก็เลยปลูกข้าวโพดมีปัญหาลำไยมาอ่านเลยเพราะราคาแบบนี้ เพราะไผ่ช่วยอยากไผ่จะได้ครับแล้วรัฐบาลถึงช่วยชาวบ้านจะได้ละ
ประชาธรรม สถานีข่าวประชาชน รายงาน